สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้โก้กับน้องสกายและที่ดินจัดสรรเวลเก้าเก้านะครับพามาชมโครงการใหม่ของเราเลย โครงการนี้เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยเนาะน้องสกายชื่อว่าโครงการ
ใช่ค่ะ โครงการหินซ้อนแลนด์วิวเฟส สอง และ สาม นะคะ ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลหินซ้อนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ ก็ที่ตรงนี้นะคะ เนื้อที่เริ่มต้น เจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางวาค่ะ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ สองแสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสนห้าหมื่น นะคะ รายละเอียดราคาและเนื้อที่นะคะ สกายกับพี่โก้จะปักหมุดไว้บนคลิปนะคะ บรรยากาศโดยรอบตรงนี้นะคะ ก็จะมีความเป็นธรรมชาตินะคะ ด้านหลังเราจะมีภูเขาด้วยเนาะพี่โก้เนาะ
ใช่ครับภูเขาเขียวอย่างนี้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ
แล้วก็ ใช่ ลมพัดเย็นสบายนะคะ มีทั้งความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ความเจริญใกล้เขตชุมชนด้วยนะคะ
โดยแต่ละแปลงของเราเนี่ยแบ่งเป็นแปดแปลงใช่ไหมครับเนื้อที่กำลังพอเหมาะพอดีเลยเหมาะสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศหรือว่าจะเป็นหอพักหรือจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ดีนะครับการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากเพราะว่าไม่ห่างไกลจากกรุงเทพนะครับห่างจากตัวกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองใช้เวลาในการเดินทางก็ราวๆหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับการเดินทางสะดวกสบายนะครับลูกค้าสามารถใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมานะครับเดินทางมาได้เลยเมื่อมาถึงจังหวัดสระบุรีแล้วเนี่ยสามารถเข้าได้สองเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางแก่งคอยแสลงพันธุ์วังม่วงหรือจะเป็นเส้นทางมวกเหล็กแก่งคอยนะครับเข้าได้สองเส้นทางเลย
ของเราอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ มีน้ำตกมวกเหล็กค่ะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ และก็ยังอยู่ไม่ไกลกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะคะพี่โก
ใช่เดิน้ทางไปเขาใหญ่ไม่ไกลนะครับถ้าสายแคมป์ก็จะมีไร่ภูนับดาวไร่ฝนเทียมก็จะมีนะครับอ่าเอ้ยลืมบอกไปเอกสารสิทธิ์ของโครงการเรานะครับเป็นเอกสารสิทธิ์ครุฑแดงนะครับนสสี่จนะครับนสสี่จและที่สำคัญเนี่ยสำคัญมากๆเลยเนาะโปรโมชั่นนะครับโปรโม่ชั่นสามารถผ่อนได้ถึงหกเดือนนะครับผ่อนได้ถึงหกเดือน
ใช ผ่อนตรงกับเจ้าของได้เลยนะคะ ไม่มีดอกเบี้ยด้วย present ขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ
เนาะ น่าซื้อมากเนาะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดนี้ฝากอะไร
ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะคะ ก็เป็นเพจที่ดินจัดสรรเวลเก้าเก้าเก้านะคะ แล้วก็เพจที่ดินแบ่งล็อกโซนธรรมชาติค่ะ อีกหนึ่งเพจขาดไปไม่ได้เลยก็คือเพจ
Khokeathereview นะครับและอีกหนึ่งช่องทางที่ติดต่อสะดวกสุดคือช่องทางไหนเอ่ย
ค่ะ ช่องทางเบอร์โทรติดต่อค่ะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ครับงั้นวันนี้เราไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ใช่ค่ะวันนี้ ได้ค่ะ บ๊ายบาย ลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ